ใจดีไม่มีมา รักเจ้าสาวกุมารเอ่ย ลูกสังขารไม่เปล่าเปลี่ยว กำลัง ยังอ่อน จะสัญจรไกลเที่ยว ยังไกล
อ่ะ สวัสดีลูกเพจอีจันทุกท่านนะครับในช่วงเช้าวันนี้ของวันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคุณผู้ชมครับ ตอนนี้อีจันอยู่ที่วัดไตรภูมิจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ วันนี้เรานำบุญมาฝากทุกท่านกันหน่อยนะครับวันนี้เราอยู่กันที่วัดไตรภูมิในงานอุ้มพระดำน้ำจังหวัดเพชรบูรณ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเป็นประเพณีสำคัญที่มีหนึ่งเดียวในโลกนะครับที่มีการอุ้มพระดำน้ำ นะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะพาดูบรรยากาศภายในงานงานบุญเนี่ยนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะเล่าประวัติความเป็นมาของประเพณีนี้ให้ฟังว่า มันเกิดขึ้นได้อย่างไรและความเป็นมาหรือเอ่อความสำคัญของประเพณีนี้เนี่ย มันขึ้นอยู่กับอะไรนะฮะคุณผู้ชมครับ สวัสดีลูกเพจทุกท่านนะครับสามารถพิมพ์สาธุเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวเรามาร่วมทำบุญ ประเพณี อุ้มพระดำน้ำไปพร้อมๆกันนะคุณผู้ชมครับ <coughs> ท่านผู้ว่าครับ เดี๋ยวเราจะพาไปสัมภาษณ์กับท่านผู้ว่าผู้ที่เป็นผู้ว่าจังหวัดเพชรบูรณ์หน่อยนะครับว่างานนี้เนี่ยมีความสำคัญอย่างไรและจัดขึ้นอย่างไรบ้างนะครับคุณผู้ชม ก็เบื้องต้น จะอุ้มพระดำน้ำในปีนี้นะครับจัดจะจัดขึ้นตั้งแต่วันที่สิบถึง สิบ สิบเก้าตุลาคม นะฮะคุณผู้ชมครับ อ่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศณวัดไตรภูมินะครับซึ่งช่วงเช้าวันนี้นะครับกำหนดการของงานในวันนี้นะฮะคุณผู้ชมครับ ช่วงเช้าเนี่ยจะเป็นในเรื่องของการเปิดพิธีบวงสรวงเทพยดาบริเวณวัดไตรภูมิในช่วงเก้าโมงนะฮะก็จะมีพิธีบวงสรวงเดี๋ยวก็จะได้เห็นพร้อมๆกันท่านผู้ว่าครับเดี๋ยวขออนุญาตสัมภาษณ์นิดหนึ่งได้ไหมครับท่านผู้ว่า
เรื่องอะไร
เกี่ยวกับงานในคราวนี้เลยครับท่านผู้ว่าขออนุญาต พิธีช่วงเช้าเนี่ยเป็นพิธีบวงสรวงใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
งานในวันนี้เนี่ยหลายคนไม่ทราบว่าจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยจัดขึ้นเพื่อเพื่อว่าอะไร
อะไรนะพี่ได้ยินคำถามไหมครับ
หลายคนในรูปเพจเนี่ยไม่เข้าใจว่างานนี้จัดขึ้นเพื่ออะไรแล้วมันมีความสำคัญอย่างไรกับจังหวัดเพชรบูรณ์
ในในเฉพาะพิธีบวงสรวงนี้หรือ
พิธี ทั้งทั้งจังหวัดประเพณีเนี่ยครับ
ครับก็เป็นความเชื่อของชาวจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับว่าพระพุทธมหาธรรมราชาซึ่งเป็นพระ คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ย นะครับ พบในลำน้ำในช่วงหน้าน้ำนะครับ ก็อาจจะเป็นอภินิหารหรือเป็นกุศโลบาย นะครับของคนโบราณโบราณที่ ที่พอถึงเทศกาลหน้าน้ำวันศาสตร์ใกล้ออกพรรษาเนี่ยนะฮะ ก็จะมีมีกิจกรรมพุทธบูชากันนะครับมีการนำพระพุทธมหาธรรมราชาเนี่ยไป อุ้มพระดำน้ำบริเวณหน้าวัดโบสถ์ชนะมารนะครับซึ่งจากคำบอกเล่าเนี่ยทราบมาว่า ตอนสมัยโบราณเนี่ยเขาพบเจอพระกันบริเวณนั้นนะครับพบเจอพระบริเวณนั้น แล้วก็นำมาเก็บประดิษฐานไว้ที่วัดไตรภูมิแห่งนี้นะครับ หลังจากนั้นมาพอถึงช่วง ช่วงเวลาเดือนสิบนะครับช่วงช่วงวันเวลา ใกล้ออกพรรษาเนี่ยก็จะพระก็จะหายไปจากวัด ชาวบ้านชาวเมืองก็ตามหากันก็ไปพบพระเนี่ย ดำผุดดำว่ายอยู่บริเวณหน้าวัดโบสถ์ชนะมาร นะครับเอากลับมาไว้ก็อัญเชิญกลับมาไว้วัดไตรภูมิ ปีต่อมาพระก็หายไปอีกก็ไปปรากฏอยู่ในช่วงเวลาเดียวกันนะฮะก็ไปปรากฏอยู่ที่หน้าวัดโบสถ์ชนะมารบริเวณเดิมอีกไปดำผุดดำว่าย อยู่ตรงนั้นนะครับหลังจากนั้นมาชาวเพชรบูรณ์ก็เชื่อว่าเมื่อถึงเวลานะครับ หน้าน้ำมาประมาณเดือนสิบเนี่ยฮะต้องนำพระไป ไป ส่งน้ำที่บริเวณนั้นนะครับเพื่อไม่ให้พระหายไปอีกนะครับก็เป็นประเพณีสืบทอดกันมาซึ่งเดิมก็เป็นประเพณีท้องถิ่นเล็กๆนะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ย ได้มีการพัฒนาขึ้นมาเป็นเป็นงานประเพณีประจำจังหวัดที่ซึ่งสำคัญและคนเพชรบูรณ์ให้ความเคารพศรัทธาและให้ความสนใจเป็นอย่างยิ่งครับ
นี่ก็เป็น
ตัดต่อเอากันแล้วกันนะ
ได้ครับพี่อะไรครับนี่ก็เป็น คำสัมภาษณ์ของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับคุณผู้ชมครับ
ก็ขออนุญาต ประชาสัมพันธ์สักนิดนึงนะครับเนื่องจากว่า
อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาต
แสงแดดปีนี้กับปีที่ผ่านมา
เล่าให้ฟังหน่อยว่า
ไม่เท่ากันนะครับ
สรุปความเป็นมา
ก็เลยทำให้การวางตำแหน่งของเก้าอี้
ในงานนี้ มันมีอะไรบ้างนะครับ
ยังยังยังโดนแสงแดดอยู่นะครับถ้าช้ากว่านี้ก็เดี๋ยวจะ
กำหนดการในพิธีบวงสรวงนี้นะครับคุณผู้ชมครับ ประเพณีอุ้มพระดำน้ำจังหวัดเพชรบูรณ์
ร้อนไปอีกนะครับก็เลยขออนุญาต ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับขออนุญาตปรับแถวสักนิดเลยนะครับเดี๋ยวทางเจ้าที่จะขออนุญาตปรับแถวสอง
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับคุณผู้ชมครับ
นะครับปรับแถวสองขยับไปเป็นแนวเป็นแนวตั้งนะครับ
ขออนุญาตนะครับพี่ เบื้องต้นเนี่ยงานจะมีขึ้นวันที่สิบ
อย่างที่สองแล้วก็เดี๋ยวจะร่มของเก้าอี้ท่านผู้ว่าขยับไปนะครับ
ถึงสิบเก้าตุลาคม ใครที่อยู่บริเวณใกล้เคียง
ต้องขออนุญาต รบกวนทุกท่านนะครับ
หรือว่าชาวจังหวัดเพชรบูรณ์ที่ดูอยู่ก็
ได้นั่งเก้าอี้เหมือนเดิมครับแต่ขออนุญาตปรับที่นั่งนิดหนึ่งนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ
สามารถเดินทางมาร่วมงานบุญได้นะครับ งานยังมีขึ้นอีกหลายวันเลยทีเดียว
ปีที่แล้วแสงแดดกับปีนี้ไม่เหมือนกันถามท่าน
ซึ่งวันนี้ กำหนดการในวันที่สิบสองตุลาคมวันนี้นะฮะคุณผู้ชมครับ
ผอสตงดูก็ได้นะครับ เดี๋ยวให้เจ้าที่ปรับนิดนึงนะครับขออนุญาตนิดนึงนะครับรบกวนแถว
อ่ะ ผมจะเล่าให้ฟังว่างานวันนี้มีอะไรบ้างแล้วก็จะ ไล่
ข้างๆนี้ด้วยครับเดี๋ยวผมจะปรับไปแถวลึกไปนะครับ
ให้ดูเลยว่าหลังจากนี้จะมีพิธีครับหรือว่ามีงานอย่างไรบ้างนะฮะคุณผู้ชมครับก็คือว่า
ไม่เป็นไรครับเก้าอี้ครับอยู่เหมือนเดิมแต่อาจจะขยับตำแหน่งนิดนึงนะครับเพื่อให้ให้
หลังจากนี้นะครับสิบสองตุลาคมในวันนี้เนี่ย ช่วงเวลาเก้าโมงจะมีพิธีบวงสรวงนะครับเทพยดาณบริเวณวัดไตรภูมินะครับส่วนเวลาประมาณ
ที่ดี เจ้าที่เทศบาลฝ่าย ผู้ชายนะครับท่านสทต่างมาช่วยหน่อยนะครับ
สี่โมงเย็น นะครับจะมีการประกวดโต๊ะหมู่บูชา
เจ้าที่เทศบาลนะครับผู้ชายแล้วก็
ณสวนสาธารณะเพชรรัตน์สงครามนะครับคุณผู้ชม
ท่านสทคนไหนว่างมาใกล้ๆหน่อยครับ
แล้วก็ไฮไลท์สำคัญอีกวันหนึ่งในในอีกอีกครั้งหนึ่งในวันนี้ก็คือช่วง
ปรับไปแถวตอนลึกขยับลงไปครับรบกวนท่านที่ยืนอยู่ด้วยนะครับหลบนิดนึง
ห้าโมงเย็น นะครับจะเป็นไฮไลท์เกี่ยวกับ การอัญเชิญพระพุทธรูป ขอไปครับอัญเชิญพระพุทธมหา
ถ่ายรูปเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับรอแป๊บนึงถ่ายรูปถ่ายข้างบนเลยดีกว่านะครับ
อัญเชิญพระพุทธมหาธรรมราชา จากวัดไตรภูมิแห่รอบเมืองเพชรบูรณ์อ่าซึ่งพระรูปนี้มีความสำคัญอย่างไรเดี๋ยวอีจันจะเล่าให้ฟัง
ขอบคุณนะครับ ให้ ดูท่านรองนายกนะครับรองนายกสั่งตรงไหนให้ทำตรงนั้นนะครับ
นะครับแต่ว่าเดี๋ยวขออนุญาตพูดถึงกำหนดการในวันนี้ก่อน ที่แจ้งไปเบื้องต้นว่าเดี๋ยวสี่โมงเย็นจะมีการประกวดโต๊ะหมู่บูชานะครับส่วนห้าโมงเนี่ยจะมีอัญเชิญพระพุทธ พระพุทธ มหาธรรมราชาที่จะ เดินแห่รอบเมืองเพชรบูรณ์นะครับคุณผู้ชมครับ
ระวังนะครับถอยไปต่อ ต่อไปเรื่อยๆนะครับ
ก็วันนี้อีจันนำบุญมาฝากลูกเพจทุกท่านกันนะครับใครที่เข้ามาแล้วก็พิมพ์สาธุรับบุญกันได้นะคุณผู้ชมครับแล้วก็หลังจากช่วงห้าโมงเย็น
ค่อยๆระวังขาเก้าอี้ด้วยนะครับ แล้วยกกระเป๋าใครมาก็ดูด้วยนะกระเป๋าใครเนี่ย
นะครับก็จะมี
เออ
งานอาหารสะอาดรสชาติอร่อยหน้าหอโบราณคดีเพชรบูรณ์อินทราชัยในช่วงเวลาหกโมงเย็น
อ่า ขยับลงไปขยับลงไปเรื่อยๆท่านลองดูให้หน่อย
นะครับแล้วก็ สุดท้ายในวันนี้ช่วงสามทุ่มครึ่งมีมหกรรมคอนเสิร์ตแฟตแบรนด์นะครับคุณผู้ชมครับใครที่อยู่บริเวณโดยรอบหรือว่าใครที่อยู่ใกล้เคียงก็
นี่ครับคือ เสน่ห์ของการจัดงานอุ้มพระดำน้ำนะครับอย่าลากขาเก้าอี้นะครับ
สามารถเดินทางมา เข้าร่วมงานได้โดยที่ประชาชนในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์หรือว่าในอำเภอหล่มสักตอนนี้นะครับผู้ชมฮะ
ยกเอานะครับ จัดงานอุ้มพระดำน้ำแต่ละปีก็
ก็มีการสวมเสื้อ
เสน่ห์ก็คือแต่ละปีก็จะไม่เหมือนกันนะครับ
ผ้าสีขาวเพื่อมาเข้าร่วมงานบุญจะเห็นได้ว่าหลายคนก็มาพร้อมกับชุดสีขาว
แสงแดดเอ่ย ระดับน้ำในแม่น้ำป่าสักเอ่ยนะครับ
ที่
ต่างๆก็จะเป็นเสน่ห์ของการจัดงาน
เป็นสีสง่านะครับผู้ชมครับมีราศีแล้วก็ดูสะอาดสะอ้านตานะครับส่วน กำหนดการในวันที่ สิบสาม ตุลาคมนะฮะคุณผู้ชมครับช่วงเวลา หกโมงเย็นของวันที่ สิบสาม ก็คือวันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับก็จะมี กิจกรรมดนตรีและก็การแสดงเทิดพระเกียรติรัชกาลที่เก้า
ครับต้อง
ณเวทีกลาง
ขออภัยท่านผู้มีเกียรตินะครับ
หน้าหอสมุดเฉลิมพระเกียรตินะครับแล้วก็มีร่วมของงานอาหารสะอาดรสชาติอร่อย
การขยับตำแหน่ง อาจจะทำให้ ไม่ได้จัดเรียงตามตำแหน่งนะครับอาจจะทำต้องขออภัยท่านด้วยนะครับแต่ว่าทุกท่านได้นั่งเหมือนกันหมดนะครับ
หน้าหอโบราณคดีเพชรบูรณ์อินทราชัย นะฮะคุณผู้ชมครับ นะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตพาเดินดูภายในงานหน่อยนะครับคุณผู้ชมส่วนกำหนดการวันที่ สิบสี่ ตุลาคมครับวันแรม สิบห้า ค่ำเดือนสิบอ่าเป็นวันที่จะมีการอุ้มพระลงไปดำน้ำในแม่น้ำป่าสักนะฮะคุณผู้ชมครับกำหนดการในวันนั้นเนี่ย
ท่านท่านรองฝั่งนู้นได้ไหมครับฝั่งนู้นเสริมได้ไหมเสริมแถวลึกได้ไหม
ใครที่ว่างนะครับสามารถมาได้เพราะว่าเป็นวันเสาร์ที่
ข ขยับไปอีกแถวเลยนะครับ
สิบสี่ นะครับใครอยากจะร่วมทำบุญร่วมงานเนี่ยก็เดินทางมาได้นะครับคุณผู้ชมครับที่จังหวัดเพชรบูรณ์ใครที่อยู่ใกล้เคียงนะครับในวันที่สิบสี่นี้เนี่ย เป็น ในช่วงเวลาเก้าโมงครึ่งนะครับจะ
อาจจะไม่รู้ติดกันนะครับต้องขอ
มีการอัญเชิญองค์พระแห่
ขออภัยด้วยนะครับ
ทางน้ำจากท่าน้ำวัดไตรภูมิไปยังท่าน้ำวัดโบสถ์ชนะมารในเวลา เก้าโมงครึ่งนะครับส่วน ส่วนในช่วงเวลาหลังจากนั้นเนี่ย เวลา สิบโมงนะครับก็จะเป็นพิธีอุ้มพระดำน้ำที่ตรงกับวันละแรมสิบห้าค่ำเดือนสิบณบริเวณท่าน้ำวัดโบสถ์ชนะมารนะครับซึ่งเป็นประเพณีที่สืบต่อกันมาอย่างยาวนานของชาวจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับคุณผู้ชมครับ
โอ้ต้องขอบคุณด้วยนะครับทุกท่านให้ความร่วมมือขยับเก้าอี้ตัวเองด้วยโอ้สุดยอดมากนะครับถอยหลังขยับเก้าอี้ให้
ในส่วนของช่วงหกโมงเย็นก็จะมีพิธี งานอาหารสะอาดรสชาติอร่อยเหมือนเดิมซึ่งจัดติดต่อกันสามวันใครที่อยากลอง
เป็นห่วงท่านผู้ว่าจะร้อนนะครับทุกคนขยับให้หมดเลย
ลิ้มลองรสชาติอาหารพื้นเมืองของชาวจังหวัดเพชรบูรณ์ก็เดินทางมาครับตอนนี้งานยังจัดอยู่ตั้งแต่วันที่สิบ
โอ้ขอบพระคุณครับ
ถึงสิบเก้าตุลาคมนะครับแล้วก็ช่วงของวันที่สิบสี่ตุลาคมวันเสาร์เนี่ยช่วงหนึ่งทุ่มนะครับก็จะเป็นพิธีเปิดงานการแสดงแสงสีเสียงประเพณีอุ้มพระดำน้ำณเวทีกลาง
อะไรครับเดี๋ยวให้เจ้าที่เช็คขยับให้ครับขอบพระคุณมาก
หน้าหอสมุดเฉลิมพระเกียรติ นะครับใครที่สะดวกใครที่ยังว่างอยู่อยากจะมาทำบุญนี่ครับงานบุญใหญ่รอท่านอยู่ครับณจังหวัดเพชรบูรณ์นะฮะคุณผู้ชมครับอ่ะ
ทุกคนเป็นห่วงผู้ว่าหมดเลยยกเก้าอี้ถอยหลังให้หมดเลย ใช่ภาพนี้หายากนะครับโอ้
เดี๋ยวเรามา
ใช่ครับต้องขอบคุณมากนะครับทุกคนช่วยกันเป็นคนละไม้คนละมือคนละตัว
พูดถึง ความเป็นมากันหน่อย ว่าประเพณีนี้ในจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะฮะคุณผู้ชมครับ
ท่านรองผู้ว่าก็ช่วยยกเก้าอี้ด้วยนะครับต้องขอบคุณมากเลยครับ
ก็ ประเพณีประเพณีอุ้มพระดำน้ำเนี่ยเป็นประเพณีอันเลื่องชื่อนะฮะของจังหวัดเพชรบูรณ์แล้วก็ยังเป็นประเพณีที่มีเพียง
ท่านนายกผู้รับสมาคม
แห่งเดียวในโลก
ก็ช่วยยกด้วยนะ
นะครับย้ำว่าในโลกนะครับโดยที่แต่ละปีเนี่ยก็จะมีการจัดงานที่ยิ่งใหญ่อลังการตรงกับวันศาสตร์ไทยของทุกๆปีแล้วก็ตรงกับวันแรมสิบห้าค่ำเดือนสิบนะฮะคุณผู้ชมครับซึ่งมีความเชื่อว่าเป็นพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์อีกทั้งยังส่งให้มีฝนฟ้าตกตามฤดูกาลทำให้พืชผลทางการเกษตรเนี่ย อุดมสมบูรณ์นะครับแล้วก็ทำให้ชาวเพชรบูรณ์
ซึ่ง ตอนนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันนะครับ
มีความเจริญรุ่งเรือง
ที่ เราเห็น ความ
อยู่เย็นเป็นสุข
ร่วมไม้ร่วมมือนะครับโดยเฉพาะหัวหน้าส่วนราชการ
สำหรับการจัดการประเพณีอุ้มนะอุ้มพระดำน้ำ
นะครับก็มีการจัดงานนะครับเช่นเดียวกับ
สองพันห้าร้อยหกสิบหกในปีนี้นะครับก็ได้เลิกเคาะ
การประกอบพิธีอุ้มพระดำน้ำที่ท่าน้ำวัดโบสถ์มารในวันเสาร์ที่
วันแล้วก็รายละเอียดดังนี้เลยนะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะ เล่าให้ฟังนะครับ
สิบสี่ ตุลาคมนี้นะครับเราจะมี
ซึ่งสำหรับ
เรียกว่าเป็นประลัมพิธีแท่นต่างๆนะครับซึ่งประพิธีในครั้งนี้เนี่ยนะครับก็เพื่อความปลอดภัยของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดและตัวการเมือง
ประเพณีอุ้มพระดำน้ำเนี่ย ก็มีความเชื่อกันมาตั้งแต่สี่ร้อย กว่าปีก่อนแล้วนะครับโดย มีเรื่องเล่ามีหลายๆตำนานเนี่ยเล่าขานกันนะครับว่า
จะมีการปักแท่น ลักษณะคล้ายๆแบบนี้ครับต้องต้องปรับตัว
วันหนึ่งชาวประมงเนี่ยได้ออกไปหาปลาในแม่น้ำป่าสักนะฮะคุณผู้ชมครับ
ระดับของน้ำ นะครับตั้งแต่ตีห้าเนี่ยเจ้าหน้าที่ต้องเฝ้าระดับน้ำนะครับว่าจะสูงระดับอย่างไรปรับอย่างไรเพื่อ
แล้วก็เกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้น นะฮะตั้งแต่ช่วงเช้ายันบ่ายเนี่ย
ให้เป็นกับระดับน้ำเพื่อความสวยงามแล้วก็ปลอดภัย
ไม่มีไม่มีชาวประมงคนไหนเนี่ยสามารถจับปลาได้สักตัวเดียว
นะครับก็ถือว่าเป็นเสน่ห์นะครับของการจัดงานประเพณีอุ้มพระดำน้ำนะครับแล้วก็ทุกปีนะครับจะเห็นสังเกตว่าเราจะมีเรื่องของฝน
นะครับไม่มีใครที่จับปลาได้เลยนะฮะ ก็เลยพากันเนี่ยนั่งปรับทุกข์ริมตลิ่งบริเวณวังมะขามแฟบ
นะครับปีที่แล้วก็มีขบวนแห่อัญเชิญองค์พระนะครับที่เจอฝนค่อนข้างเยอะพอสมควร
นะฮะซึ่งอยู่ทางตอนเหนือของตัวเมืองเพชรบูรณ์ จากนั้นเนี่ยนะฮะ
ก็เป็นเป็นเรื่องธรรมชาตินะคะของงานประเพณีอุ้มพระดำน้ำนะคะซึ่ง
สายน้ำที่ไหลเชี่ยวก็หยุดนิ่งนะคุณผู้ชมครับ มาพร้อมกับ
ในตำนานก็ได้
พรายน้ำเนี่ย ค่อยๆปรากฏขึ้นมา
กล่าวเกี่ยวถึงองค์พระนะคะแล้วก็มีความเกี่ยวข้องกับน้ำนะคะซึ่ง
ก่อนจะกลายเป็นวังน้ำวนขนาดใหญ่ รวมทั้งมีพระพุทธรูปองค์หนึ่ง
ไม่ไม่ไม่น่าจะมีพ้นได้นะคะแล้วก็ในช่วงของเดือนของการจัดงานนี้ก็จะตรงกับฤดูฝนนะคะซึ่งก็เป็นเรื่องปกติ
ค่อยๆลอยขึ้นมาเหนือน้ำทีละน้อยทีละน้อยครับคุณผู้ชมครับ แล้วน้ำก็มากขึ้นราวกับน้ำเนี่ยที่กำลังเดือดปุดๆอยู่เนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับจนกระทั่งว่าน้ำในแม่น้ำป่าสักเนี่ย
ในช่วงเช้าวันนี้สำหรับพิธีบวงสรวงเทพยดานะครับ และพิธีเสี่ยงทายทิศและการอธิษฐานในการดำน้ำจะต่อเนื่องนะครับซึ่งพวกเรา
กลายเป็นน้ำวน กลายเอ่อกลายเป็นน้ำวนแล้วก็เจอพระพุทธรูปองค์หนึ่ง
นะครับชาวเพชรบูรณ์ตลอดจนสื่อมวลชนนั้นก็จะได้นำข้อมูล
ทำท่าเหมือนดำผุดดำว่ายอยู่ตลอดเวลาขึ้นมาเหนือน้ำนะครับชาวบ้านเนี่ย
นะครับเกี่ยวกับการเสี่ยงทายทิศและอธิษฐาน
ก็จึงลงไปอัญเชิญพระพุทธรูปองค์นั้นเนี่ยขึ้นมาประดิษฐานณวัดไตรภูมิ
นะครับเพื่อที่จะไป กำหนด นะครับในการประกอบพิธีนะครับในวันเสาร์ ที่สิบสี่ตุลาคมนี้ที่บริเวณท่าน้ำวัดโพธิ์ชนะมาร
ซึ่งเป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมือง ของชาวจังหวัดเพชรบูรณ์ต่อมานะฮะคุณผู้ชมครับ
นะครับว่าปีนี้การ ดำน้ำที่เรียกว่ามีการดำน้ำสองทิศทิศเหนือทิศใต้จากทิศใดก่อนนะครับและมีการอธิษฐานอย่างไรบ้างนะครับส่วนในช่วงเย็นวันนี้นะครับสำหรับการ
ซึ่งในเวลาต่อมานะฮะคุณผู้ชมครับ ขออภัยครับคุณผู้ชม
อัญเชิญองค์พระแห่รอบเมืองเพชรบูรณ์นะครับจะเริ่มอัญเชิญองค์พระในเวลา
ซึ่งในเวลาต่อมานะครับ ซึ่งตรงกับวันแรมสิบห้าค่ำเดือนสิบ
สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
หรือว่าเป็นวันศาสตร์ไทยเนี่ยนะครับ
นะครับจะเคลื่อนออกจาก
พระพุทธรูปองค์นี้เนี่ย
บริเวณหน้าวัดไตรภูมินะครับไปตามเส้นทางที่กำหนดนะครับก็คือผ่านไปยังบริเวณสี่แยกเพชรรัตน์นะครับ
ก็ได้หายไป อย่างไร้ร่องรอย ก็ไม่มีใครรู้ว่าพระพุทธรูปองค์นี้หายไปไหนนะครับ
ผ่านไป
จนว่ามีผู้
บริเวณ แยกโรงพยาบาลเมืองเพชรนะครับและต่อเนื่องไปถึง
คนเนี่ย พบเห็นพระพุทธรูปองค์นี้อีกครั้งหนึ่งอยู่กลางแม่น้ำป่าสักครับคุณผู้ชม
บริเวณสำนักสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเพชรบูรณ์จากนั้นก็จะเลี้ยวซ้าย
ซึ่งอยู่บริเวณเดียวกันกับที่พบ
นะครับที่บริเวณหน้าวัดมหาธาตุจะเป็นจุดแรกในการ
ในครั้งแรก ชาวบ้านจึงร่วมกันถวายนามว่า
รับชมขบวน
พระพุทธมหาธรรมราชา
นะครับเป็นพิธีเปิดการแข่งขันผู้พัฒนาอย่างเป็นทางการด้วยนะครับจากนั้นขบวนอัญเชิญองค์พระก็จะเคลื่อนตัวต่อนะครับไป
นะครับซึ่ง ชาวบ้านเนี่ยก็จึง
ยัง
ร่วมกันอัญเชิญขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเพื่อไปประดิษฐานที่วัดไตรภูมิเป็นครั้งที่สองนะครับ
บริเวณสี่แยกธนาคารไทยพาณิชย์เลี้ยวซ้าย นะครับไปจุดชม ขบวนจุดที่สองนะครับก็คือบริเวณหน้าสวนสาธารณะเพชรบูรณ์ซึ่งในจุดนี้นะครับจะเป็นอีกหนึ่งจุดที่
พร้อมกับร่วมกันถวายนามว่า พระพุทธ มหาธรรมราชา
มีการเพิ่มเติมบนเสน่ห์ของขบวนอัญเชิญองค์พระคือพี่น้องประชาชนนั้นสามารถที่จะนำดอกไม้ดอกดาวเรืองหรือดอกไม้ที่มีสมบูรณ์ทางการถวาย
อ่ะ สำหรับลูกเพจอีจันคนไหนที่อยากจะร่วมเป็นสะพานบุญนะครับสามารถ เดินทางมาได้ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ในตอนนี้ งานกำลังเริ่มอยู่นะฮะคุณผู้ชมครับ
องค์พระที่ราชวังสถนะครับ
นะฮะเป็นงานใหญ่ประจำจังหวัดเพชรบูรณ์เลยอ่ะ
ก็เทศบาลเมืองเพชรบูรณ์ก็ได้เตรียมดอกไม้
เดี๋ยวเรามาเล่ากันต่อหน่อย ว่า
ไว้ด้วยนะคะหรือว่า
ความเป็นมาของ ประเพณีนี้เป็นอย่างไรนะครับ
พ่อแม่พี่น้องชาวเพชรบูรณ์ท่านใดที่ไม่เตรียมดอกไม้มาเองก็สามารถนำไปถวายที่ตรงนั้น
ก็ทุกๆวันแรมสิบห้าค่ำเดือนสิบเนี่ย
ได้นะคะก็จะ
บริเวณวัดมะขามแฟบก็จะมีการจัดประเพณี
เป็นที่เพียงพอ นะคะ
สืบทอดมากระทั่งจนปัจจุบันนะครับคุณผู้ชมครับ
ซึ่ง ขบวนการแสดงทั้งหมดนะครับจะยุติที่บริเวณหน้าสวนสาธารณะเพชรบูรณ์นะครับแต่ว่าจะมีขบวนอัญเชิญองค์พระที่จะอัญเชิญองค์พระจากที่วัดไตรภูมินะครับ
ซึ่งก็ สำหรับงานประเพณีอุ้มพระดำน้ำ สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ล่าสุด
ขบวนก็จะมีทั้งหมดสิบสองขบวนด้วยกันนะคะก็
ในจังหวัดเพชรบูรณ์วันนี้นะครับ
ครับ
เป็นขบวนที่น่าสนใจนะคะยิ่งใหญ่อลังการ
ก็จะมีการ เสี่ยงทายเรือ ที่จะได้ใช้อัญเชิญ
นะคะ ก็ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องชาวเพชรบูรณ์รวมถึงนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติทุกท่านเลยนะคะ
พระพุทธมหาธรรมราชาไปประกอบพิธีศักดิ์สิทธิ์ อุ้มพระดำน้ำกลางแม่น้ำป่าสัก ก็จะมีการเสี่ยงทายด้วยว่าเรือลำไหนที่จะ
ให้ไปร่วมใน พิธีแห่องค์พระรอบเมืองในวันนี้ในช่วงเย็น
ได้อุ้มพระ มหาธรรมราชาไปทำพิธีกลางแม่น้ำป่าสักนะฮะคุณผู้ชมครับ
ซึ่งก็จะมีทั้งหมดสิบสองขบวนนะครับมีผู้ร่วมขบวนการแสดงทั้งหมดนั้น
ซึ่งผลการเสี่ยงทายเนี่ย ก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วได้แก่เรือ
เราบวกตัวเลขแล้วเนี่ยนะครับหนึ่งพันชีวิตขึ้นไปนะครับเฉพาะการแสดงนะครับประกอบขบวนต่างๆนะครับซึ่งก็จะนำโดยวงจังหวัดทิพย์นะครับจากโรงเรียนเทศบาลสามขามวิทยา
เหมริน ซึ่งเป็นสัตว์ในป่าหิมพานต์ โดยมีหัวเป็นเหมคือ หงส์ผสมราชสีห์หรือว่าหงส์ผสมสิงโตนั่นแหละนะครับคุณผู้ชม ลำตัวเนี่ยเป็นจระเข้
ขบวนสุชบุรีศรีมงคลสถานนะครับก็คือขบวนองค์พระขบวนท่านเจ้าเมืองนะครับ
หางเป็นปลา ทั้งนี้ฮะคุณผู้ชมฮะ การจัดงานประเพณีอุ้มพระดำน้ำในปีนี้เนี่ย
มีรำวงเก่าๆโหโตนะครับ ขบวนโยธวาทิตจากโรงเรียนศรีเพชรบูรณ์ขบวนเทิดพระเกียรติรัชกาลที่เก้า
รูปแบบการจัดงานเนี่ยเป็นประเพณีอุ้มพระดำน้ำ ยังคงความอลังการและก็ยิ่งใหญ่
ขบวนกันตัก ทวาราวดีศรีเทพนะครับ
นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมเสริมอีกหลายอย่างนะครับ
ขบวนโยธวาทิต จากโรงเรียนเพชรวิทยาคมนะครับขบวนเที่ยวเพชรบูรณ์เข้าสู่จุดแปด
เช่นการรำถวายพระพุทธมหาธรรมราชา การแสดงแสงสีเสียง
ขบวนวัฒนธรรมไทยลมนะครับ
นะครับประเพณีอุ้มพระดำน้ำ
ขบวนกลองยาววัดประชานิมิตรนะครับ
แล้วก็การแข่งขันพายเรือทวนน้ำอันนี้เป็นไฮไลท์อีกสำคัญเหมือนกันนะครับสำหรับการ
มีขบวนดุริยางค์ธรณีเพชรบูรณ์และปิดท้ายขบวนพิเศษประทับใจ
พายเรือทวนน้ำเนี่ยค่อนข้างจะสนุกแล้วก็ดุดันมากๆนะครับ
ร่วมในเมืองเพชรบูรณ์ครับ
จะสังเกตได้ว่าขบวนแต่ละขบวนนะคะก็เป็นขบวนที่
แล้วก็มีอีกมหกรรมคอนเสิร์ตด้วย รวมถึงกิจกรรมปลีกย่อยต่างๆจำนวนมาก
เป็น ไฮไลท์นะคะของจังหวัดเพชรบูรณ์ทั้งนั้นเลยนะคะได้
โดยก็จะมีศิลปินที่มีชื่อเสียง
รวบรวมมาไว้ใน
มาเปิดการแสดงซึ่งเป็นการส่งเสริม
พิธี พระเข้าขบวนเย็นนี้นะคะอย่างไรอย่าลืมนะคะเย็นนี้นะคะ
การท่องเที่ยวในจังหวัดเพชรบูรณ์ด้วยนะฮะคุณผู้ชมครับอ่ะ
ต้องไม่พลาดไม่ได้เลยนะคะ
ก็เล่า ย่อๆเลยนะครับว่าประเพณีนี้เนี่ยนะฮะ
บริเวณ หน้าวัดมหาธาตุนะคะซึ่งเป็นจุดแรกนะคะก็จะมีอัฒจันทร์นะคะเตรียมไว้รองรับสำหรับพ่อแม่พี่น้องชาวเพชรบูรณ์รวมถึงนักท่องเที่ยวทุกท่าน
มันเกิดจากการที่ ชาวประมง รายหนึ่ง ไป หาปลาแล้วก็หาปลาไม่ได้
สนใจร่วมพิธีนี้นะคะแต่
แม่น้ำเชี่ยวมาก อยู่ๆแม่น้ำก็หยุดนิ่ง
แนะนำว่าควรไปก่อนล่วงหน้านะคะเนื่องด้วยว่า
แล้วก็มีพระพุทธรูปหนึ่งองค์เนี่ยโผล่เหนือน้ำขึ้นมา
มีพ่อแม่พี่น้องชาวเพชรบูรณ์รวมถึงนักท่องเที่ยวเนี่ย
ชาวประมงก็ไปรับแล้วก็นำไปประดิษฐานที่วัดไตรภูมิ
ให้ความสนใจนะคะเป็นจำนวนมากอาจจะ
ครั้งที่หนึ่ง นะฮะ
ที่นั่งอาจจะไม่พอนะคะเพราะเวลาตะกี้คุณสวัสดิ์บอกว่าเริ่มประมาณ
อ่า แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย ในวันแรมสิบห้าค่ำเดือนสิบเนี่ย
สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเคลื่อนขบวนออกจากวัดไตรภูมิใช่ไหมคะ
พระองค์เนี้ย หายไปอย่างไร้ร่องรอย นะครับคุณผู้ชม
ควรจะไปก่อนหน้านั้นนะคะ
จนชาวบ้านเนี่ยก็ไปพบ
บางท่านนะคะเห็นประมาณ
อีกครั้งหนึ่งอยู่ที่แม่น้ำป่าสัก
บ่ายสามนี่มาจองจับจองที่นั่งแล้วนะคะ
บริเวณเดิมเลยบริเวณกับที่
ครับ
ก็ยังไงก็รีบๆไปกันนะคะเนื่องด้วยว่า
ในครั้งแรกที่พระพุทธรูปองค์เนี้ย
พิธีเย็นนี้นะคะก็
โผล่ขึ้นมานะครับ
เป็นกิจกรรมที่น่าสนใจนะคะ
จากนั้นชาวบ้านชาวบ้านก็จึงนำไปประดิษฐานที่
ซึ่งก็จะ
วัดไตรภูมิเป็นครั้งที่สองแล้วก็
ระหว่างที่ขบวนอัญเชิญพระออกจากวัดไตรภูมินะครับทั้งสองจุด
ตั้งพระนามว่า
ชมการแสดงนั้นก็จะมีการแสดงโหมโรง
พระพุทธมหาธรรมราชา นะฮะผู้ชมก็แล้วก็ได้กลายเป็นพระคู่บ้านคู่เมือง
สามชุดการแสดงนะครับเป็นการต้อนรับนะครับพี่น้องประชาชนที่ไปเฝ้ารอขบวนนะครับและ
ของจังหวัดเพชรบูรณ์ นะฮะคุณผู้ชม
จะได้
อ่า
ร่วมอัญเชิญองค์พระไปในขบวนดังกล่าวด้วยครับ
ประวัติความเป็นมามันจะคร่าวๆประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
เมื่อคืนนะคะก็มีการซักซ้อมซักซ้อมขบวนนะคะ ก็จะมี
นี่เลย
บางขบวนได้มาซักซ้อมนะคะก็
อ่าความเป็นมาประมาณนี้เลยนะครับใครที่อยากจะร่วมกัน
รวมถึงมีพ่อแม่พี่น้องให้กำลังใจมากมายทีเดียวนะคะถึงแม้ว่าจะเป็นแค่การซ้อมนะคะก็
ทำบุญนะฮะ ก็สามารถพิมพ์สาธุหรือว่าก็สามารถเดินทางมาร่วม
มีผู้ปกครองนะคะด้วยนักแสดงก็จะเป็น
ร่วมงานได้นะครับในจังหวัดเพชรบูรณ์ตอนนี้
เยาวชน
อีจันอยู่ที่วัดไตรภูมิจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ
นะคะจากจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นส่วนใหญ่นะคะ มาแสดงใน
มาร่วมงานประเพณีดำน้ำ
ขบวน
เออขอไปครับร่วมงานประเพณีประเพณีอุ้มพระดำน้ำ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับซึ่งกำหนดการในวันนี้เนี่ยช่วงเช้าก็จะเป็นพิธี
ขณะนี้ เวลาเก้านาฬิกา
บวงสรวงเทพยดานะครับแล้วก็
เก้านาทีนะครับ ขออนุญาต
เดี๋ยวช่วงเย็น
ได้จะเข้าสู่
ช่วงเวลาสี่โมงห้าโมงเนี่ยก็จะมีการ
พิธีการบวงสรวงเทพยดา
แห่พระพุทธมหา
ในประเพณีอุ้มพระดำน้ำจังหวัดเพชรบูรณ์ประจำปี
พระพุทธมหาราชา
สองพันห้าร้อยหกสิบหก
รอบๆเมืองเพชรบูรณ์นะครับคุณผู้ชม
อย่างเป็นทางการ
ในช่วงเย็นเดี๋ยวเราก็จะกลับมาไลฟ์อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ
โอกาสนี้ ขออนุญาตเรียนเชิญ
การอุ้มพระดำน้ำแล้วก็
คณะกรรมการผู้ประกอบพิธี
พาพระพุทธมหาราชาเนี่ย
เชิญครับ
เดินวนรอบๆเมืองนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ก็ หลายชาวบ้านในจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยก็ยังคงมีความเชื่ออยู่นะครับว่าการจัดประเพณีแบบนี้เนี่ยจะสามารถทำให้ฝนเนี่ยตกต้องตามฤดูกาลผลเกษตรที่ชาวบ้านปลูกเนี่ยก็จะอุดมสมบูรณ์นะครับชาวบ้านก็จะนำเนี่ยครับเป็นพวกผลไม้เป็นข้าวสารเป็นวัตถุดิบที่นำมาถวายแก่ ร่วมกับในงานนะครับก็จะมีพานเออมีไข่ไก่มี ไก่ต้มก็เป็นเครื่องเส้นบรรณาการต่างๆนะคุณผู้ชมครับนะฮะมีหัวหมูมีอะไรเยอะแยะมากมายซึ่งชาวบ้านในวันนี้เนี่ยก็พร้อมใจพร้อมกันแต่งตัวชุดสีขาวเพื่อมาเข้างานทำบุญในวันนี้นะครับ ก็เป็นเหมือนอีกหนึ่งกิจกรรมแล้วก็เป็นอีกหนึ่ง ประเพณีที่สำคัญที่สุดในจังหวัดเพชรบูรณ์ในวันนี้ครับคุณผู้ชมครับก็มีประชาชนเนี่ยเดินทางมาร่วมงานกันเยอะแยะมากมายนะครับคุณผู้ชม นี่เดี๋ยวผมจะเล่ากำหนดการให้ฟังว่า กำหนดการของประเพณีอุ้มพระดำน้ำเนี่ยมีขึ้นเมื่อวันที่สิบถึงสิบเก้าตุลาคมนี้ใครที่หยุดวันเสาร์ก็สามารถเดินทางมาได้นะครับเพราะว่าวันเสาร์เนี่ยจะเป็นไฮไลท์สำคัญอีกเหมือนกันก็จะมีการนำ องค์พระพุทธมหาราชาเนี่ยไป อุ้มพระดำน้ำในแม่น้ำป่าสักนะครับในช่วงวันเสาร์ใครที่ยังว่างอยู่เรียนเชิญครับเดินทางมาได้ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ในตอนนี้นะครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีลูกเพจทุกท่านด้วยนะครับสี่ร้อยกว่าคนตอนนี้ที่ อีจันนำบุญมาฝากกันนะครับวันนี้ นะฮะมี ถ้ากะด้วยสายตาคร่าวๆเนี่ยน่าจะมีพ่อแม่พี่น้องประชาชนเดินทางมาร่วมงานเนี่ยประมาณ สามถึงสี่ร้อย คนได้ก็เยอะมากๆแล้วนะครับคุณผู้ชม นะฮะ ต่างคนก็พร้อมใจกันนุ่งขาวห่มขาวมานะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่ก็จะเป็นวิธีการบวงสรวง